มาหลังจากเราเก็บมาหลายอาทิตย์นะฮะเราก็จะมาทำการเปิดสัตว์ก่อนดีกว่าแล้วเปิดสีม่วงก่อน เปิดสีม่วงก่อน4ใบเลยนะฮะทุกคนไป อันนี้ได้มีโอกาสได้ทองป่ะเนี้ยไม่น่าจะมีอ่ะไอ้เหี้ยขาวจั๊ว อันนี้ล่ะ อุ้ย ไอ้เหี้ยไม่มีอะไรเลย ไม่ต้องมาขึ้นพงแพ็คที่อะไรกูไม่ซื้อ อันนี้เป็นสัตว์9ใบทุกคน ลองดูดิว่าจะมาหรือเปล่า โอ้ย แดงๆอะไรเมื่อกี้ตกใจหมด อยากค่าแม่น320พี่ว่าผมควรทำอะไรดีครับของ tier 2หมดแล้วยัสหมดก็เยอะแล้วโอ้โห เฮ้ยอะไรอันนี้คืออะไรวะท่อนไม้สัตว์เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ นี่ก็รอเกาะไหลอันใหม่ถ้าได้สีฟ้ามาแล้วสินี่ไงเกาะไหลไงเดี๋ยวพี่ drop เอาไปขาย พี่ drop แน่บอกเลยไม่ต้องห่วง ไอ้เหี้ยเอ้ย1ใบ โอ้โหไม่มีแบบ โอ้โหไร้วี่แวว ไอ้สีม่วงนี่มันออกถึงไหนวะ โอ้โห ไร้วี่แววไม่มีเลย มาอัปเกรดมาเป็นสีทองแล้ว เปิดมา1ใบ เฟี้ยวๆเลย ไอ้นี้คือโอ้โหสีทองเลยดิสีทองเป็นขวัญตาให้ น้องๆหน่อย สีทองเป็นขวัญตาให้น้องๆหน่อยโอ้ มึงจะออกไพ่สีแดงให้กูลุ้นหน่อยดิคอนเทนต์ขอคอนเทนต์หน่อยขอคอนเทนต์หน่อยน้องๆ ขอคอนเทนต์หน่อย ขอคอนเทนต์หน่อย โอ้ไม่มีให้กูลุ้นเลยไอ้ที่นี่4ใบขอคอนเทนต์หน่อยสีสุดท้ายแล้ว เฮ้ยมึงต้องมาทั้งใบหนึ่งอ่ะมึงต้องสีแดงมาทั้งใบหนึ่งให้กูลุ้นหน่อยว่ามันเป็นสีอะไรนะไป ไป เฮ้ยเฮียของปลอมแล้วแหละไอสัตว์มึงให้อะไรกูมาเนี่ยกูสาเก็บมาเป็นอาทิตย์ ไป ไปเลยไปมึงไปเลยมึงนี่ไปเลย โอ้โหครั้งสุดท้าย เพื่อนๆ ผมจะทำการสุ่มครั้งสุดท้ายแล้วมันต้องออกใบหนึ่งมาให้เราลุ้นเว้ยไม่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้มันจะแบบว่าก่อยๆไปไป ไปเลยไปไหนก็ไป ไอ้สัตว์ โอ้โห ปวดหัวจะปวด ผสมแม่งเลย ลุ้นผสมเนี่ยมีม่วงแน่นอน มีม่วงแน่นอน หัวม่วงไอ้สัตว์สีเขียวเยอะสีเขียวเยอะออกมาเป็นสีฟ้าหลายๆอันหน่อย โอ้โหสีฟ้าไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเสือกออกมาเป็นอันไม่ซ้ำ ขาดว่ะขาด เจ็บใจนักเอ้ยเราได้เอฟเฟกต์อะไรมา เอ้ยได้อัตราการฟื้นฟูมาแจมแจมแจมยูแจมยู ผมไม่ drop เองไม่ drop มันเพิ่งจะมากี่วันเองไม่ drop เองก็ใจเย็นอาจจะ drop วันพรุ่งนี้ก็ได้ นะไอ้น้อง ทำอะไรเราต้องใจเย็นใจไหม ใจร้อนมันจะไม่ได้อะไรเข้าใจป่ะ ไป ไป เฮ้ยสัตว์เราได้เยอะป่ะสัตว์ ไอสัตว์ น้ำเงินไม่โผล่เลยน้ำเงินไม่โผล่เลยให้กูได้ลุ้นตัวหนึ่งนะน้ำเงินมาเอ้ยเอาว่ะได้ลุ้นนะได้ลุ้นนะ ได้ลุ้นนะทุกคนเดี๋ยวต้องใส่เองเว้ย เริ่มด้วยม้าก่อน ม้ามันจะเป็นแบบว่า เร็วอะมันเร็ว ม้ามันเร็ว ปั๊บ ใส่ม้าไป2ตัวเลยอยู่ข้างหน้าควบ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ไม่เดี๋ยวเฮ้ยตัวนี้มันจะหลงฝูงจะโดนโฉบไปตอนหลังมันจะไม่ได้เพราะนั้นต้องเอาตัวนี้ปิดท้ายเป็นตัวดูหลังไงเป็นจ่าฝูงเขาดูข้างหลังอะไรของกูเนี่ยนะพวกมึงก็นั่งฟังกันเฉยไม่มีหงไม่มีห้ามเลยนะ เฮ้ยดอกนี้แหละม่วงมึงเชื่อกูไหม1 2ปั๊บ เฮ้ย อ้าวจะตกใจทำเหี้ยอะไรสีแดงอ่ะมันก็คือออกสีน้ำเงินได้ใช่ป่ะเอ้ยเอาว่าใบนี้ไม่เคยได้ด้วยจะบอกให้นะเอาบัฟแบมแบม อุ้ยมีสีทองเขาแบบทองอลามอลาม โป๊ะ โอ้โหหมีขาววิ่งเร็ววิ่งไปก่อนเลยสัตว์ไปแม่งเอ้ยทำเหี้ยอะไรเนี่ยหมี โอเคแม่งไม่มาว่ะเพื่อนๆ รอรอบหน้าแล้วกันนะเจ็บใจนักอันนี้ก็ฟาร์มแบบใหม่ ใครมาก็อย่าลืมนะ อัปเดตใหม่นะครับพลังเวท2อันนี้ของเกาะน้ำแข็งนะ อย่าลืมไปทำด้วย เอ้ยดอกมาอันนึงแล้วว่ะใช้อันนี้ทำนะ สร้างเสร็จแล้วก็10อันแรกมามันเช็คอินได้รายวันนะครับเป็นเช็คอินรายวันนะครับเราต้องเข้ามาเช็คอินด้วยนะครับอย่าลืมนะครับบอกตัวเองนี่บอกตัวเองอยู่ไหน โอ้ยเฮียลืม login Cabal ไปแล้ววันนี้เหลืออีก1 นาทีแล้วสัตว์ได้ไม่ทันแล้ว ว้ายสวยแล้ว ช่างแม่งเอ้ยนี่ login รายวันอย่าลืมล็อกนะครับผมมันจะได้ ทั้งหมด7ครั้งนะอย่างน้อยมันบวกพลังประมาณเกือบพันเลยนะครับต้องมา2อันน่ะ อย่าลืมมาทำกันนะครับตอนนี้แบบน้ำแข็งคูณ2ด้วยใช่ป่ะไอ้คูณ3ด้วยใช่ป่ะ ไปยังไงครับ กดนี่เลย กดนี่เลยนี่ map โทเนเทลอะโทเนเทลแล้วก็เลือกเลยอยากฟาร์มตรงไหนไอ้เหี้ยนี่ขนาดมึงเป็นแบบใหม่เปิดมามึงก็ราคาแบบ เฮ้ยมีคนซื้อผมไปแล้วนะ8อันนะ นี่รอนี้ออกนะโหเนี่ยกรงเล็บเนี่ยผมฟาร์มทั้งวันแล้วเนี่ยได้มา3อัน คุ้มอยู่นะ